สำเร็จง่ายๆใน สาม นาที หลายคนนะคะที่กำลังสร้างตัวตนออกมาทำออนไลน์ หรือว่าคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าใครก็ตามนะคะ วันนี้เฟิร์นเอาเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะ มาฝากทุกคนไม่ว่าวันนี้คุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ เฟิร์นมีเคล็ดลับง่ายๆที่คุณสามารถเอาไปทำตามได้ทันที นั่นก็คือให้คุณหา role model ของคุณค่ะ คนที่เป็นต้นแบบที่คุณสามารถเอามาอ้างอิง และเอามายืนยันเอามาการันตีให้คุณเห็นเลยว่าทำแบบนี้มันได้แบบนี้ อย่างยกตัวอย่างตัวเฟิร์นเองนะคะ เฟิร์นมีโค้ชใหม่และอาจารย์บัณฑิต เป็น role model เป็นตัวอย่างในชีวิตของเฟิร์นนะคะ ว่าเฟิร์นอยากจะมีชีวิตแบบนี้แหละ เฟิร์นจะเอาแบบนี้ เฟิร์นจะเป็นแบบอาจารย์บัณฑิตให้ได้ พอเราได้ตัวอย่างเรามี role model ที่ชัดเจน เอามาอ้างอิง เอามายืนยันแล้วว่ามีคนที่เขาทำแบบนี้แล้วมันได้แบบนี้จริงๆ เราก็แค่ copy ค่ะ เราก็แค่ทำตาม ทำตามวิธีการเหล่านั้นที่อาจารย์หรือว่าคนที่เป็น role model ของเราเนี่ยค่ะ เขาแชร์เทคนิค เราก็เอาวิธีการวิธีทางลัดนั้นเลย เอามาลงมือทำตามแค่นั้นเองง่ายๆเลย เอาตัวเองนะคะ เข้าไปเรียนรู้ เข้าไปอยู่ใกล้ๆกับครูกับโค้ชหรือว่าคนที่เป็น role model ของเรา และวิธีการง่ายๆ อีกวิธีการหนึ่งนั่นก็คือการมี mentor ค่ะ หรือมีที่ปรึกษา มีคนที่เขาเคยลงมือทำมาก่อน และเขาก็จะรู้ว่าเวลาที่คุณลงมือทำมันจะผ่านอะไรไปบ้าง มันต้องใช้วิธีคิดแบบไหน มันถึงจะก้าวผ่านในเรื่องนั้นๆที่คุณติดได้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องมี role model ของคุณหรือว่าตัวอย่างที่คุณเห็นและคุณชื่นชอบ ที่สำคัญก็คือการมี mentor คุณจะได้มาปรึกษาอย่างใกล้ชิดส่วนตัวเลยนะคะ เวลามีอะไรเราก็สามารถที่จะโทรพูดคุยปรึกษาและก็แก้ปัญหาให้เลยในทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครสนใจอยากที่จะให้เฟิร์นเป็น mentor ให้นะคะ ในเรื่องของการปรับ look ในการทำออนไลน์ คุณก็สามารถทัก inbox มาสอบถามได้เลยนะคะ เฟิร์นมีราคาพิเศษให้นะคะสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะและคิดว่าคุณจะเอาจริงแล้วแหละปีนี้ คุณจะต้องก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็จะต้องประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ให้ได้ ถ้าใครที่สนใจอยากจะให้เฟิร์นเป็น mentor ให้นะคะ เฟิร์นมีราคาพิเศษให้นะคะ สามารถทัก inbox มาสอบถามได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอดด้านบนที่เฟิร์นทิ้งไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ